สวัสดีค่ะ หนูชื่อแอนนะคะ วันนี้แอนก็อยู่ที่ The Wish Clinic นะคะ แอนเป็นคนที่มีสิวง่ายมากๆเลยค่ะเพราะแอนอยู่กลางแดดถ่ายละคร แล้วก็มีมลภาวะอย่างเช่นฝุ่น ก็เลยอุดตันในรูขุมขนก่อให้เกิดสิว ก็เลยเข้ามาปรึกษาที่ The Wish Clinic คุณหมออ้อค่ะ
การป้องกันการเกิดหลุมสิวที่ดีที่สุดนั่นก็คือการไม่เกิดสิว เพราะอะไรเวลาการเกิดสิวใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันหรืออะไรก็ตามนะมันจะตามด้วยการที่เกิดสิวอักเสบพอเกิดสิวอักเสบมันจะเกิดการทิ้งรอยแดงแล้วมันมีงานวิจัยว่าหลุมสิวเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากรอยแดงสิวก็คือปฏิกิริยาหลังการอักเสบที่ทิ้งรอยแดงเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาหลุมสิวที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันการเกิดสิวแต่บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ห้ามได้ยากสำหรับเรื่องของการเกิดสิวเพราะบางคนมีปัญหาเรื่องของพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมเช่นความเครียดการทำงานต่างๆที่มีเรื่องของมลภาวะฝุ่นต่างๆกระตุ้นให้เกิดเรื่องของสิวมันก็เลี่ยงได้ยากเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ที่มันจะแก้ไขไม่ได้แต่ว่าวิธีการรักษาสิวที่ถูกต้องต่างหากซึ่งการรักษาสิวที่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องประเมินว่าสิวในแต่ละเคสเนี่ยความรุนแรงมันเล็กน้อยปานกลางมากหรือมากที่สุดเพราะว่าในเรื่องของการรักษาก็จะแตกต่างกันในเรื่องของตัวยาทายากินหรือยาป้องกันเรื่องของการเกิดพวกหลุมสิวก็คือพวกกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A แต่การที่เราใช้อนุพันธ์วิตามิน A เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกเคสจะใช้ได้
ถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีสิวนะคะ มาปรึกษากับคุณหมออ้อที่ The Wish Clinic ได้เลยนะคะ คุณหมออ้อใจดีมากๆค่ะ แล้วก็พี่ๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ